สวัสดีครับ ในการทำขนมครั้งแรกนะครับ หลายคนก็กังวลนะครับว่าขนมเนี่ยจะทำออกมาหน้าตาเป็นยังไง จะกินได้หรือเปล่า แต่วันนี้นะครับใครๆก็ทำขนมได้อร่อยเหมือนมืออาชีพได้ง่ายๆครับโดยชุดนี้นะครับเป็นชุด DIY Bakery Box เมนู Signature Chocolate Cake จากคาร์เนชันครับ แล้วเราก็มีนี่ครับนมข้นจืดคาร์เนชันนะครับเป็นตัวช่วยให้นักทำเบเกอรี่มือใหม่ มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่ากลัวที่จะเริ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเค้กง่ายๆกับคาร์เนชันกันนะครับ แต่มีแค่นมข้นจืดคาร์เนชันนะครับ ก็ทำให้เราได้ขนมเค้กที่อร่อยๆ นุ่มฟูละเอียดน่ากินมากๆเลยครับ งั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีเป็นคู่มือนะครับให้มาด้วยนะ วิธีการทำเขาก็จะมีบอกนะครับว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ด้านในก็จะมีเป็นวิธีทำนะครับ เป็นขั้นตอนการทำทั้งหมด ข้างในนะครับเขาก็จะมีน้ำตาลทรายมาให้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกปริมาณด้วยนะครับ เวลาเราทำนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบวัตถุดิบของเมนูนี้ได้นะครับ ก็จะมีบอกว่าแต่ละตัวใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็บอกไว้อย่างชัดเจนเลยนะ ก็จะมีนะครับในส่วนของน้ำตาลทรายอันนี้มีเป็นแป้งเค้กนะครับ อันนี้น้ำตาลทราย 60 กรัมนะครับ เราจะมีน้ำตาลทราย 50 กรัมกับ 60 กรัมนะครับ อันนี้จะเป็นดาร์กช็อกโกแลต 70% นะครับ 55 กรัม เราจะดูแบบที่เป็นซองๆก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นดาร์กช็อกโกแลต 70% 35 กรัมนะครับ มีเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ 1 ช้อนชา ผงโกโก้เข้มข้นนะครับ 14 กรัมนะครับ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดครับ 7 กรัม ผงโกโก้ 15 กรัมนะครับ โอ้เขามีตะกร้อมือให้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย เนยเค็มครับ 20 กรัม มีผงฟูมาให้ด้วยครึ่งช้อนชานะครับ ตัดปัญหาเรื่องของการชั่งตวงได้เลยนะสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์ชั่งตวงนะครับ อันนี้เขาชั่งมาให้เรียบร้อยละ จะมีน้ำมันมาให้ 7 กรัมด้วย เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะครับ ก็จะมีเนยเค็ม 65 กรัมนะครับอ๋อนี่แน่นอนเลยขาดไม่ได้ก็คือนมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ อันนี้มีมาให้ 2 กระป๋องเลย นะ แล้วก็มีถ้วยฟอยล์มาให้นะครับ ทั้งหมด 5 ถ้วย ก็วัตถุดิบที่เขามีให้นะครับ เราจะต้องเตรียมไข่ไก่ด้วยนะครับ ในนี้เขามีไข่ไก่ ซึ่งมันเป็นของสดนะ ของสดเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมไข่ไก่เพิ่มเติม แล้วก็มีในส่วนของน้ำร้อนนะครับ ที่เราจะเพิ่มเติมมาจากวัตถุดิบที่เขาเตรียมให้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำเค้กกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะละลายกาแฟกับน้ำร้อนก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็เทน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เทผงกาแฟลงไปที่เขาเตรียมมาให้นะครับ จากนั้นก็คนให้กาแฟละลายกับน้ำนะครับ พอละลายดีแล้วนะครับ เราก็ใส่ส่วนผสมอื่นลงไปตามเลยนะครับ ผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ 60 กรัม ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลต 55 กรัม แล้วก็เนยเค็มที่เขาให้มานะครับ ปริมาณ 65 กรัมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำมาตุ๋นบนน้ำร้อนนะครับ ผมก็จุดเตา คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ละลายดีแล้วนะครับ เราก็ยกลงจากเตานะครับ ในขั้นตอนนี้เราใส่นมคาร์เนชั่นลงไปเลยนะครับ เพื่อให้ได้เนื้อเค้กที่นุ่มละเอียดฟูนะครับ ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ 7 กรัม คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ไป1ฟองครับ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลย จากนั้นก็เราร่อนแป้งเค้กนะครับ ผงโกโก้ ผงฟู เบกกิ้งโซดา ร่อนรวมกันเลยนะครับ ลงไปในส่วนผสมของช็อกโกแลตที่เราละลายไว้นะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทใส่ถ้วยฟอยล์กันเลยนะครับ พิมพ์นะครับจะเป็นถ้วยฟอยล์รหัส 4004 ที่เขาให้มานะครับ จากนั้นนะครับเราก็เทเนื้อเค้กลงไปในถ้วยฟอยล์หรือถาดฟอยล์นะครับ โดยที่เราจะเทแค่1ใน3ของความสูงของถาดนะครับ เดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยนะครับ ผมจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ไฟล่างบนเป็นเวลา 12 นาทีนะครับ อันนี้เราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำหน้าเค้กกัน ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมหน้าเค้กกันนะครับ ผมก็ใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายลงไปเลย จากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของแป้งข้าวโพด แล้วก็ผงโกโก้นะครับ ถ้าเราอยากให้หน้าเค้กของเราเนียนละเอียดละมุนละมุนแบบนี้นะครับ ใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นลงไปเลยนะครับ แบบนี้เลย2กระป๋องที่ให้มาเนี่ยใช้หมดพอดีทั้งตัวเค้กแล้วก็หน้าเค้กเลยครับ คนให้แป้งผงโกโก้นะครับละลายผสมกับนมคาร์เนชั่นก่อนนะแล้วถึงค่อยจุดเตา ตอนนี้ส่วนผสมนะครับละลายเข้ากันดีแล้วนะครับผมยกลงจากนั้นก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปนะครับ คนส่วนผสมของดาร์กช็อกโกแลตให้ละลายเข้ากับในส่วนผสมของหน้าเค้กนะครับ หลังจากที่ดาร์กช็อกโกแลตละลายดีแล้วนะครับผมก็ใส่เนยเค็มลงไปนะครับ ตอนนี้เนยก็ละลายดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปราดหน้าเค้กกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ signature chocolate cake ของเรานะครับว่าแล้วเดี๋ยวขอชิมก่อนเลยนะครับเมื่อกี้นะครับตอนอบนี่โหเห็นเนื้อฟูขึ้นมาแล้วน่ากินมากๆ อร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับเค้กสูตรนี้นะครับเนื้อฟูนุ่มมากๆในส่วนของตัวหน้านิ่มนะครับ หน้าช็อกโกแลตเนี่ยมีความเข้มข้นหอมมันอร่อยมากเลยนะครับผมใช้ชุดนี้ครับ Love at First Bake ใครๆก็ทำขนมได้ง่ายๆทุกเบเกอรี่อร่อยได้แบบมั่นๆแค่ต้องใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุด DIY Bakery Box เมนู Signature Chocolate Cake ขนมเค้กอร่อยๆจากคาร์เนชั่นแบบนี้นะครับสามารถไปร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจคาร์เนชั่นอร่อยครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ